แรกๆอกหักเศร้าใจเอามาคุยกันเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ฟังฟังฟังไป แต่พอสักผ่านไป3เดือนยังพูดเรื่องคล้ายๆเดิมยังพูดเรื่องของคนคนนั้นที่เขาจากไปแล้วแล้วเราพูดว่าเฮ้ยยังไม่ move on อีกเหรอแก move on ได้แล้วบางทีเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะเช่นเพื่อนมาปรึกษาเรื่องกับงานอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะพูดเรื่องหัวหน้า1หัวหน้า2หัวหน้า3หัวหน้าวนๆมันเลยทำให้เราตั้งคำถามว่า ถ้าเราเศร้าเสียใจหรือเรายังทำงานกับความสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ได้ เราไม่ต้อง move on ได้ไหม สวัสดีค่ะนี่ดุจดาว วัฒนปกรณ์นะคะแล้วนี่ก็คือ Are You OK Podcast ค่ะคุณฟัง Are You OK Podcast ได้ผ่าน Podcast Player นะคะแล้วที่มากไปกว่านั้นถ้าอยากชมเวอร์ชันแบบวิดีโอ Podcast สามารถเข้าไปที่ YouTube ไปที่ช่อง The Standard Podcast เราก็จะได้เจอกันซีรีส์นี้ค่ะเป็นซีรีส์ที่ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ Mindset เราเอาเรื่องที่จริงๆจับต้องได้ยากลำบากแต่มันฝังตัวในวิถีและวิธีที่เราดำเนินชีวิตเนี่ย มาพูดคุยกัน แล้วเราก็เก็บเกี่ยวมาจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันทุกวันที่เราได้เจอกันแล้วบางทีเราจะปล่อยให้มันผ่านๆแต่เราทำตัวเหมือนแบบ เป็นมนุษย์แบบขอถามเรื่องนี้นิดหน่อยสงสัยตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อเอามาคุยกันเพราะเราก็คิดว่า เฮ้ยมันมีบางอย่างที่จริงๆเหมือนมันเป็น ค่านิยมของสังคมที่มันสะท้อนออกมาแล้วเราได้ยินเสียงนั้นมาจนเราคิดว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนั้นมั้ง แต่บางทีเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอะเราก็จะรู้สึกผิด รู้สึกว่าเราด้อยทำไมเรายังเป็นแบบที่สังคมคาดหวังว่าเราควรจะเป็นไม่ได้ แล้วบางทีความรู้สึกเนี้ยค่ะ มันมากับลมปะทะเรารายทางรายทางทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันก็เอฟเฟกต์กับ สุขภาพจิต แล้วก็จิตใจของเราเหมือนกันเอางี้ดีกว่ามาเป็นสถานการณ์เลยแล้วกันเหมือนแบบเราไป hang out กับเพื่อนแล้วเราก็รู้ว่าเพื่อนคนเนี้ย3เดือนที่แล้วเนี่ย อกหักเลิกกับแฟนอะไรเงี้ย แล้วก็แรกๆอกหักเศร้าใจเอามาคุยกันเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ฟังฟังฟังไป แต่พอสักผ่านไป3เดือนยังพูดเรื่องคล้ายๆเดิมยังพูดเรื่องของคนคนนั้นที่เขาจากไปแล้วแล้วเราพูดว่าเฮ้ย ยังไม่ move on อีกเหรอ แก move on ได้แล้วน้ำเสียงอย่างนี้เนาะน้ำเสียงคือแบบประมาณว่าเธอควรจะ move on ได้แล้วนี่มัน3เดือนแล้ว คนฟังก็อดไม่ได้ที่จะแบบ เอ๊ะหรือฉันยัง ผิดนะหรือว่าฉันยังเก่งไม่พอหรือเปล่าที่3เดือนแล้วมันอยากพูดเรื่องเดิมอะก็มันอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นการตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมอะการที่เรายังไม่ได้ move on หรือในวงเล็บอาจจะยังไม่อยาก move on หรือยังไม่พร้อมจะ move on มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้ไม่ควรแกควรจะ move on ได้แล้ว ถ้อยคำแบบนี้ค่ะมันเป็นการ กีดกันและประเมินค่ากันแบบเบาๆหรือบางทีบอกเอ้ยเรื่องอกหักเราเจอกันบ่อยเรารู้สึกว่าขี้เกียจฟังบางทีเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะเช่น เพื่อนมาปรึกษาเรื่องกับงานอย่างเงี้ยเป็นต้น มีปัญหากับหัวหน้าเพื่อนก็จะพูดเรื่องหัวหน้า1หัวหน้า2หัวหน้า3หัวหน้าวนๆวนอยู่อย่างนั้นแล้วพอเรารำคาญเราก็บอกว่าแก move on ได้แล้วเปลี่ยนปัญหาได้แล้วไหมเอ้า <laughs> คือ มันเลยทำให้เราตั้งคำถามว่า ถ้าเราเศร้าเสียใจหรือเรายังทำงานกับความสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ได้ เราไม่ต้อง move on ได้ไหม แล้วถ้าเรายัง move on ไม่ได้ ผิดไหม มันก็ไม่น่าจะผิดเนาะ มันผิดอะไรอะคะเอาค่าไหนมาวัดเอาสถิติจากอะไรอะไรจะมาทาบคนหนึ่งคนได้ว่าตอนนี้เธอควรจะ move on ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นค่านิยมที่ว่าแกอยู่กับทุกข์นาน เท่ากับแกอ่อนแอหรือแกจัดการเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าแกไม่เก่ง skill ทางจิตใจไม่ถึงหรือจริงๆเราแค่รำคาญแล้วก็ตัดบทกันแน่ คือหลายคนรู้ว่าโอเคเมื่อเราเผชิญกับความสูญเสีย พลัดพรากเศร้าโศกมันจะมี stage ของมัน หลายครั้งเราก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่า move on เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่า move จาก stage 1ไป stage 2เช่นแบบว่าเรามี5 stage ใช่ไหมคะไปอย่างช้าๆเหมือน Are You OK สมัยนึงเราเคยพูดถึงเรื่องนี้วันนี้จะพูดแบบสั้นๆอีกทีก็คือ stage 1เวลาเรา เจอเรื่องที่มันเปรี้ยงปร้าง hurt เรามากเราจะเข้าสู่โหมด deny คือไม่ค่อยอยากจะเชื่อ คือแบบทำใจไม่ค่อยได้แบบ ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเคยเห็นบางทีเราสูญเสียคนที่เรารักมากๆแต่เรายังจัดข้าวของเขาไว้เหมือนเดิมไหมคะเพราะเรายังไม่พร้อม ที่จะยอมรับว่าเขาจากไปแล้วเราจะอยู่ช่วง deny ไม่ค่อยอยากจะยอมรับค่ะ แต่พอสักพักคือเราสุดทางแล้วมันคง deny ไม่ได้ประมาณนี้ stage 2ที่เรากระดึบถัดออกมาเนี่ย เราจะเป็นสายโกรธ คือเราโกรธว่าทำไมเราต้องมาเจอสภาวะแบบนี้โกรธที่เขาจากไปโกรธที่เราจะต้องพลัดพรากจากกันโกรธที่เราจะไม่มีมันอีกแล้วหลายคนก็จะอยู่ในโหมดของความโกรธ เราก็เห็นบางคนคือจากเศร้าๆอยู่ทำไมมันก้าวร้าวมันจะวับ โกรธค่ะแล้วแบบโกรธโลกโกรธคนที่จากไปโกรธได้หมด อันนี้โกรธได้ทุกอย่าง อ่ะพอโกรธสักพักเสร็จปุ๊บพอ process จนทะลุคือโกรธจนเพียงพอ ก็มาสู่แบบ bargaining เริ่มจะแบบว่าเอ้ยต่อรองละมันจะอย่างนี้จะอย่างนั้นมันจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ เอาจริงๆถ้าแบบทาบกับเรื่องเลิกกับแฟนแบบ เห็นชัดมากเลยนะคะ แบบฉันมันไม่ดีตรงไม่ความสัมพันธ์เราโอเคไม่ได้แย่พยายามจะ deny แต่สุดท้าย โอ๊ย deny ไม่ไหวแล้วเขายังยืนยันว่าเขาต้องไปแล้วก็โกรธว่าแบบทำไมแล้วฉันทำผิดตรงไหน เธอก็ไม่ดีเหมือนกันแหละเราเริ่มโกรธกันพอเริ่มโกรธกัน โกรธเสร็จเฮ้ยเขาก็ยังยืนยันจะไปเราเริ่มแบบเฮ้ยแล้วถ้าฉันปรับตัวเธอจะกลับมาไหมแล้วถ้าฉันเปลี่ยนตรงนี้เธอว่ายังไงเราเริ่มมีการเจรจาต่อรองว่ามันจะทำอะไรได้บ้างที่มันจะไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอถ้าอีกฝั่งนึงก็ยังยืนยันจะไปเราก็เรียนรู้ว่าแบบเขาคงไปจริงๆเราก็จะถัดมาที่ phrase depressing ก็คือเราเศร้า เราหดหู่เฮ้ยมันเป็นธรรมชาติไหมคะถ้าเรารักใครสักคนแล้วเราผูกพันกับอะไรสักอย่าง แล้วมันจากไป เฮ้ยความเศร้าความทุกข์ทนความดาวไม่อยากลุกไปทำอะไรอยากร้องไห้อยู่นานๆอยากที่จะแบบคร่ำครวญพูดจาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น stage ที่ healthy แล้วพอเราร้องไห้จนสุดจนหมดแล้วเราก็เรียนรู้ว่าเศร้ามากแค่ไหนยังไงมัน ก็จะเป็นแบบนี้เราจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆระหว่างที่เราร้องไห้ไปจริงๆ ข้างในมันก็ค่อยๆค่อยๆทำงานจนไปถึง stage สุดท้ายก็คือ ยอมรับ ว่า มันจะหายไปแล้วจริงๆความสัมพันธ์อันนั้นคนคนนั้นอะไรแบบเนี้ย เราก็เข้าใจได้ แล้วหลายคนเข้าใจว่าโห phase เนี้ยไอระยะ5 step เนี่ยมันควรจะยิ่งเร็วยิ่งเร็วยิ่งเก่งยิ่งเร็วแปลว่ามีวุฒิภาวะยิ่งเร็วยิ่งเก๋านูเราวัดแบบนั้นไม่ได้นะคะ แล้วบางทีเร็วมากไปอ่ะก็ไม่ใช่ว่า healthy ด้วยบางคนกระเถิบเลยเลิกเหรอช่างมัน ไม่พูดถึงมันละ อันนี้คือ skip ทั้งหมดก็ไม่ healthy เหมือนกันมันจะค้างค้างอยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่คราวนี้การที่เราแช่อยู่บาง step นานบ้างไม่ต้องรีบ move on ไปแต่ละ step มันก็มีเหตุผลของมันของแต่ละคนนะคะ บางคนเขาก็ ผ่านพ้นช่วง denial ได้ลำบากบางคนก็จัดการเรื่องเวลาที่เราโกรธหรือ แต่ละคนมี timing ไม่เหมือนกันเพราะเราโตมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราเอา จังหวะของเราหรือความคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ไปทาบคนตรงหน้าไม่ได้ และเขาก็ไม่ควรที่จะ move on เพราะเขาควรจะต้อง move on หรือเขาต้อง move on เขาจะ move on ก็ต่อเมื่อเขาพร้อม จะ move on เมื่อ process มันเสร็จสิ้นหรือบางทีมันเลยไปแล้วมันเด้งมาจนถึงแบบเฟสที่3 4เศร้า สักพักวันหนึ่งมีอะไรมากระทบใจเขาจะเด้งกลับมาโกรธอย่างบ้าระห่ำ ก็ไม่ผิด ชีวิตคนเราไม่ได้แปลว่าต้อง1 2 3 4 5เขาทำมาแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจทฤษฎีแล้วก็พอจะเห็นภาพให้มันเข้าใจง่ายแต่มนุษย์ มันไม่ได้เรียงเป็น1 2 3 4 5มัน mix กันไปมันจะกวนๆเหมือนเราเอาไอติม2รสมาผสมกันวนๆอยู่แบบนี้ค่ะมันแยกออกจากกันลำบากเพราะฉะนั้น มันโอเคแล้วถ้าเขาจะวนอยู่ตรงนี้จนเขารู้สึกเพียงพอ มันก็เป็น choice ของเขา เพราะฉะนั้น มันไม่ได้แปลว่า move on ได้เร็วแปลว่าเก่ง move on ได้ไว คือเท่ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะอนุญาตให้ตัวเอง อยู่ กับความรู้สึกนั้น ได้นานแค่ไหน ก็อยู่ไปอนุญาตตัวเอง อันนี้ healthy ด้วยซ้ำนะคะ อนุญาตให้ตัวเองเผชิญกับสภาวะที่จริงๆไอ้ทั้ง5 process เนี่ย ทุกข์หมดเลยนะคะ กว่าจะไปถึงสุดท้ายตรงปลายที่ว่าแบบยอมรับได้ จริงๆยอมรับได้แบบทุกข์ๆก็ยังมี แต่ความทุกข์อะค่ะมันเคยถูกตราหน้าว่าเป็นของไม่ดีเราไม่ควรมีในชีวิต no การมีความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ มันโอเค มันเป็น part ของเรา เราต้องเลิกเราต้องลืมมายาคติว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีแต่ความสบายตัวสุขสนุกสดใสสะดวกสบายเท่านั้นไม่ใช่ การที่อนุญาตให้ตัวเองอยู่กับความทุกข์แปลว่าการอนุญาตให้ตัวเองอยู่กับ ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ จะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ จะใช้เวลาตรงไหนนานแค่ไหนก็ได้ และอยู่นานค่อยๆละเลียดค่อยๆดู เราจะเข้าใจความทุกข์ และเมื่อเราเข้าใจความทุกข์ เราก็จะเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ฟังดูว่าน่าจะเป็นบทเรียนที่ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ที่ไหน เพื่อจะแบบ เรียนรู้สิ่งนี้ แต่ดูอย่างเดียวว่า บางทีคนที่อยู่ในห้วงของความทุกข์มันก็จะมีจุดน่าเป็นห่วงที่หลายคนรู้สึกเฮ้ยไม่อยากให้เพื่อนทุกข์นานเลยค่ะ เพราะว่าพอเขาทุกข์นานเนี่ยเขาเอาไปดื่มทุกวันเลยเขาสูบบุหรี่จัดขึ้นแล้วเขาก็แบบมีพฤติกรรมที่แบบบั่นทอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเนี่ยเข้าใจเราอยู่กับความทุกข์ได้นาน มากเท่าที่เราต้องการนะคะโดยที่เราไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนใคร เราก็ยังต้องขีดขอบเขต boundary ว่า เราทำตัวเองให้มันปลอดภัย ด้วยก็แล้วกันถ้าอยู่กับความทุกข์ แล้วตัวเอง ยิ่งถูกเบียดเบียนบั่นทอนบทขยี้ไปเรื่อยๆก็ไม่แปลกใจที่เพื่อนเขาจะสะกิดแบบเฮ้ยไปต่อได้ละ แต่ถ้าเราไปเจ็บอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองอะไร อยู่ไปเลยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึง move on ได้แล้วเฮ้ยแกพอเหอะ move on เถอะเราบอกเขาเบาๆก็ได้ว่าแก ฉันไม่อยาก move on แกพูดอันเนี้ยเพราะว่าแกขี้เกียจฟังค่ะถ้าแกขี้เกียจฟังก็บอกก็ได้ไม่เป็นไรไม่พูดที่นี่ พูดอย่างตรงๆแบบนี้เพราะฉะนั้นจะ move on ไม่ move on it's okay ค่ะ เป็น choice ของคุณไม่ต้อง move on ก็ได้ อ่ะแล้วทีนี้หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าไม่ให้ move on ถ้าไม่ให้รีบ move on จะให้อยู่ยังไง ในดง ก้อนเวลาที่เราแบบเศร้าโศกเสียใจอ่ะอิงกลับไปที่จังหวะอกหักละกันหลายคนน่าจะเชื่อมโยงได้ใกล้ตัว เพราะว่าเวลาอกหักเนาะมันแบบ มันรวดร้าวอะ มันร้าวแบบบางคนร้าวถึงแบบซี่โครงจริงๆมันร้าวอยู่ในอกมันแบบมัน เจ็บจริงๆ และหลายคนพอเจ็บแบบนี้ปุ๊บก็อยากที่จะวิ่งหนีจากความเจ็บปวดวิ่งออกจากความเจ็บปวด เพื่อจะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าทนตรงนั้นไม่ไหว ไอ้ความสามารถในการทนไม่ไหวเนี่ยเอาจริงๆจะบอกว่าความสามารถจะใช้คำว่าความสามารถนะคะ ความสามารถตรงนี้จะเพิ่มได้ด้วยการ อย่าเพิ่งรีบวิ่ง ออกไปจากมัน อยู่กับมันอีกเล็กน้อยแล้วก็ค่าความสามารถในการที่จะทนทานกับมันมันจะสูงขึ้นในช่วงนี้เราสามารถที่จะ อนุญาตหรือปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น หลายคนอาจจะถูกสอนมาว่าอ้าวถ้าเจ็บก็หนีจากมันดิหนีออกจากที่ที่ทำให้ตัวเองเจ็บหรือถ้ามันร้อนก็ปล่อยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราลองอยู่กับมันนานขึ้นค่อยๆละเลียดความเจ็บปวดนั้น อะไรที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือความเจ็บปวดใจมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆราวกับว่าเหมือนเราจะตายแล้วเหมือนเราจะแทบแบบ มีชีวิตต่อไม่ได้หรือแทบจะจินตนาการไม่ออกหรอกว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง มันให้ความรู้สึกคล้ายๆแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงถ้าเราไม่ได้รีบตัดสินใจทำอะไร เราจะยังไม่แหลกสลายตัวระเบิด ทันที อยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ค่ะมันแค่เป็นความรู้สึกทางใจเพราะฉะนั้น step 1 stay อยู่ตรงนั้นอะ ถ้ามันล้าวอยู่ในดงนั้นก็นั่งมันอยู่ในดงล้าวแบบนั้น ถ้าไม่ไหวโลกใบนี้มีสิ่งที่เรียกว่า support ล้าวอยู่ เอื้อมมือไปโทรหาเพื่อนแก เอา support ค่ะเหมือนมีมืออีกมือนึงแบบที่เขาไม่ได้อยู่ในดงนี้กับเรานะเขาไม่รู้ว่าดงนี้เป็นไงแต่แบบ ขอจับหน่อยโอ้ มันปวดรวดร้าวมากเลยค่ะอยู่แล้วก็ใคร่ครวญว่าแบบ โอ้ความร้าวรานมันเป็นอย่างนี้และระหว่างที่อยู่ tolerance หรือว่าความสามารถในการทนทานแรงเสียดทานทางใจ ฟูกที่รองรับใจเราอ่ะมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นจะได้เก็บไว้ใช้ในอกหักคราวต่อไปหรือว่าความเสียใจเรื่องอื่นๆพออยู่ตรงนี้นานพอ เราเริ่ม คุ้นชินสนิทสนมกับไอ้แรงเจ็บปวดตรงนั้นบ้างแล้ว เราก็จะได้มีเวลาที่จะค่อยๆรู้จักมันอ๋อ นี่เขาเรียกว่าความเศร้าใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าความพลัดพรากใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าการถูกทิ้งใช่ไหม เราได้รู้จักสิ่งที่แบบว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตของทุกคนนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเข้าไปละเลียดหรือเข้าใจมันมากพอเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้บทเรียนอันใหม่ เข้าไปดูนี่เขาเรียกว่าการอกหักนี่เขาเรียกว่าการ สูญเสีย นี่คือความสูญเสียประเภทหนึ่งนี่คือความเศร้าโศกของฉัน ความรู้สึกเป็นแบบนี้ฉันจัดการมันแบบนี้ แล้วคราวนี้เราเริ่มรู้จักกับมันมากยิ่งขึ้นเริ่มสนิทชิดเชื้อคุ้นชิน เฮ้ย พอคุ้นขนาดนี้เราไม่ต้องวิ่งหนีจากมันแล้วนี่นา เราก็นั่งอยู่ตรงนี้เราก็แบบดงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแยกดงนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอ๋อมันเกิดขึ้น ความเศร้าโศกเสียใจการผิดหวังพลัดพรากเอาเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคน แล้วตอนนี้มันก็เลยเกิดขึ้นได้กับชีวิตของฉัน อ๋อเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ได้กลัวตระหนก แล้วเราก็ค่อยๆอยากจะจัดการมันค่อยๆ process มันเริ่ม ถ้าเราเห็นภาพเราจะเห็นดงความแบบความร้อนเหมือนดงไฟเหมือนนั่งอยู่ในกลางพุ่มไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มกล้าหยิบจับไอ้ตัวพวกนั้นอะออกมาย่อย หรือดึงมันออกจากตัวเราอย่างช้าๆเราเรียกว่าเราค่อยๆ process มัน process มันก็คือเอาออกมาแล้วแบบดึงมันออกจากตัวแล้วก็เอาวางหรือบางคนจะเอามันไปปั้นมันเลยการ process มันเกิดขึ้นได้ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา เราสามารถทำด้วยการ 1. คุยถึงมัน เวลาที่เราเศร้าหรือเรามีเรื่องทุกข์ทน คุยถึงมันนะคะนั่นเป็นที่มาว่าหลายคนเลยไป process เรื่องเศร้าๆกับนักจิตบำบัด เพราะการที่เขาได้พูดถึงมันอีกหนึ่งครั้งเขากำลังเรียบเรียงสิ่งที่ตอนแรกมันแบบใหญ่กว่าตัวเขาแล้วมันเป็นดงๆเขาได้เรียบเรียงแล้วดึงออกมาปั้นเปลี่ยนฟอร์มมันแล้วก็จัดเก็บเข้าเชลฟ์ความเข้าใจใหม่ อาจจะทำได้ประมาณนึงโอ้ทนไม่ไหวหยุดแต่ค่อยๆให้เขาได้พูดถึงมันอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนก็เอามันไปเปลี่ยนรูปแบบ process เป็นรูปของงานศิลปะ หาวิธีที่จะเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มมัน และไอ้ดงที่มันครอบเรามันก็จะเริ่มหน้าตาแบบใหม่ ที่เราจัดระเบียบมันเพิ่มมากขึ้นพอจัดระเบียบแล้วเราก็อยู่กับมันได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเพราะเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปโอ้ อะไรแบบนี้และหลายคน ไม่อยากไปหานักจิตบำบัดไม่รู้จะคุยกับใครเขาไปตั้ง status ใน Facebook เฮ้ยบางทีเขากำลัง process ข้างในของเขาอยู่การที่เอาความรู้สึกถอดออกมาเป็นภาษาพูดได้เนี่ยมันเอาไปผ่านระบบความคิดใส่ไปในตัว signifier หรือตัวภาษาอันเนี้ย แล้วพูดออกมานี่คือเราย่อยมันแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรากำลัง ถ้าเราอนุญาตให้เพื่อนเราคร่ำครวญอยู่ใน status Facebook โดยที่มันไม่ทำให้หน้าที่การงานเขาเสียหายเลย ให้เขาทำไปเถอะค่ะและอนุญาตเขาก็ได้เพราะว่าเขากำลัง process มันอยู่ แล้วถ้าเขา process จนที่เขารู้สึกว่า มันเพียงพอเขาก็จะแบบเลือกเองว่าเขาจะ ไปต่อยังไงหรือไม่ไปต่อยังไงหรือจะไปต่อแค่บางส่วน หรือจริงๆเขาอาจจะแบกไอ้สิ่งนี้ มันก็แล้วแต่คนเพราะฉะนั้น move on ให้ได้ไวๆก็ไม่ได้แปลว่าต้องดีเสมอไป หรือไม่อยาก move on หรือ move on ไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าแย่เสมอไปมันก็แค่ จังหวะใครจังหวะมัน choice ใคร choice มันแล้วมันก็เป็น ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์ค่ะที่เรา ทุกข์ได้ แช่กับมันได้อยู่กับมันนานหน่อยก็ได้โอเคแล้วอะ